สวัสดีค่ะ My Soul Family ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่ไกด์สมาธิ Healing หัวใจ เพื่อรักษาหัวใจที่เคยเจ็บปวด พร้อมเปิดพื้นที่ให้รักใหม่ และกลับมารักตัวเองนะคะ เอาละค่ะ ขอให้ทุกคนโปรดอยู่ในสถานที่เงียบสงบและศักดิ์สิทธิ์ของคุณ แล้วอยู่ในท่านั่งที่สะดวกสบาย พร้อมกับหลับตาลงเบาๆช้าๆด้วยความรัก ปิดโลกภายนอกของคุณ อนุญาตให้คุณเองได้กลับเข้าไปเช็คอินโลกภายในของคุณเองนะคะ จากนั้นหายใจเข้าออกลึกๆยาวๆสัก3ครั้งค่ะ กลับสู่ลมหายใจปกตินะคะ ปล่อยให้ทุกสิ่งรอบตัวเงียบสงบลง ขอให้เวลานี้เป็นของคุณเพียงคนเดียว เวลาที่จะกลับมากอดตัวเองด้วยความรักที่แสนหวานนะคะ ตอนนี้ขอให้ทุกคนผ่อนคลายร่างกายทุกสัดส่วน โดยรับรู้ว่ามีคลื่นแห่งความผ่อนคลายขนาดใหญ่กำลังไหลเวียนผ่านร่างกายของเรานะคะ โดยคลื่นแห่งความผ่อนคลายกำลังไหลลงกลางศีรษะ บริเวณจักระมงกุฎ คลื่นแห่งความผ่อนคลายไหลผ่านตรงไหน เรารับรู้ตรงนั้น และรู้สึกผ่อนคลายนะคะ คลื่นแห่งความผ่อนคลายไหลลงกลางศีรษะบริเวณจักระมงกุฎ แล้วไหลต่อลงมายังหน้าผาก ไหลลงผ่านคิ้ว รอบดวงตา จมูก แก้ม ปาก ลิ้นและกรามของเรา ตลอดจนไหลผ่านด้านหลังศีรษะของเราทั้งหมด ตอนนี้ ทั่วทั้งศีรษะและใบหน้าของเรา รู้สึกผ่อนคลาย คลื่นแห่งความผ่อนคลายไหลต่อลงมายังลำคอและหัวไหล่ ไหลต่อลงมายังลำแขนทั้งสองข้าง ไหลผ่านข้อศอก ไหลลงผ่านข้อมือ มือและนิ้วมือทั้งสองข้าง ตอนนี้ ลำคอและหัวไหล่ ตลอดจนลำแขน มือและนิ้วมือทั้งสองข้างของเรารู้สึกผ่อนคลาย คลื่นแห่งความผ่อนคลายไหลต่อลงไปยังลำตัวช่วงบน และไหลต่อลงไปยังลำตัวช่วงล่างบริเวณช่องท้องทั้งหมด ไหลผ่านแผ่นหลังทั้งหมด ตอนนี้ ทั่วทั้งลำตัวและแผ่นหลังของเราทั้งหมดรู้สึกผ่อนคลาย คลื่นแห่งความผ่อนคลายไหลต่อลงไปยังสะโพก ท้องน้อย ฐานกระดูกสันหลัง ไหลผ่านลงไปยังลำขาทั้งสองข้าง ไหลผ่านหัวเข่า น่อง ข้อเท้า เท้าแล้วนิ้วเท้าทั้งสองข้าง ไหลผ่านออกปลายเท้าออกไปนะคะ ตอนนี้สะโพก ท้องน้อย ฐานกระดูกสันหลัง ตลอดจนลำขาทั้งสองข้าง เท้าแล้วนิ้วเท้าของเรารู้สึกผ่อนคลาย กลับมารับรู้ทั่วทั้งลำตัวพร้อมๆกัน ตอนนี้ เรารับรู้ได้ว่า ทุกสัดส่วนของร่างกายของเรารู้สึกผ่อนคลาย เบาสบายยิ่งขึ้นนะคะ กลับมาเพลิดเพลินกับลมหายใจ จากนั้นหายใจให้ช้าลงกว่าปกตินิดนึงค่ะ แล้วค่อยๆส่งลมหายใจลงไป ยังหัวใจของคุณ หรือส่งไปยังบริเวณกลางหน้าอกนะคะ รับรู้พลังงานที่หัวใจ หรือรับรู้พลังงานกลางหน้าอกค่ะ โฟกัสอยู่อย่างนั้น โฟกัสที่พลังงานกลางหน้าอกนะคะ จะเห็นได้ว่า จิตใจของเรา เริ่มสงบลง เรากำลังเข้าสู่ความเงียบสงบ เข้าสู่ความว่าง ว่างอย่างลึกซึ้งนะคะ จากนั้นให้มองเห็นภาพว่า มีสายลมอ่อนๆที่กำลังพัดผ่านเราเบาๆ พร้อมกลิ่นหอมละมุนจากดอกไม้สีชมพู กลิ่นหอมนี้ทำให้หัวใจของเราอ่อนโยนลง และรู้สึกปลอดภัย และแล้ว แสงสีชมพูอ่อนๆ นุ่มนวลดุจแพรไหม ก็เริ่มค่อยๆไหลเข้ามาโอบกอดคุณ ไว้อย่างนุ่มนวลและอบอุ่น แสงนี้คือพลังแห่งรักแท้จากจักรวาล ที่มาเพื่อปลอบโยนหัวใจของคุณ มาเพื่อกระซิบเบาๆว่า ไม่เป็นไรเลยนะคนเก่ง ที่ผ่านมาเธอทำดีที่สุดแล้ว ฉันอยู่ตรงนี้เสมอ เพื่อรักและดูแลหัวใจของเธอ อนุญาตให้ฉันได้เยียวยาหัวใจของเธอนะ จงปล่อยทุกความเจ็บปวดให้ลอยหายไปกับสายลม แล้วเปิดใจรับรักใหม่ ที่แสนสวยงามอีกครั้งเถอะนะ และขอให้คุณค่อยๆวางหัวใจลงในอ้อมแขนของพลังรักนี้ คุณมองเห็นแสงสีชมพู ค่อยๆไหลเข้าล้อมรอบหัวใจของคุณ และซึมลึกลงไปทั่วทั้งหัวใจ ส่วนลึกของคุณอย่างสมบูรณ์ ให้มันกอดคุณแน่นขึ้น อุ่นขึ้น จนหัวใจที่เคยบอบบาง กลับมานุ่มนวล แข็งแรง และเปล่งประกายอีกครั้ง แล้วกระซิบกับหัวใจตัวเองเบาๆว่า ขอบคุณนะ ที่อยู่กับฉันเสมอ จากนี้ไป เราจะรักตัวเองมากขึ้น จะกอดตัวเองให้บ่อยขึ้น และจะไม่ลืมเลยว่า เราเกิดมาเพื่อถูกรัก และเพื่อมอบความรักอันแสนหวานให้กับโลกใบนี้ หายใจเข้าออกลึกๆยาวๆอีกสักครั้งค่ะ ค่อยๆรู้สึกถึงหัวใจที่เบาขึ้น สว่างขึ้น และอบอุ่นขึ้นนะคะ ลองเอามือทั้งสองข้าง มากุมไว้ที่หัวใจของคุณค่ะ รับรู้ถึงความรู้สึกเบาสบาย สว่างขึ้นและอบอุ่นขึ้นนะคะ รัก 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 ขอบคุณ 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 และเมื่อคุณพร้อม ค่อยๆขยับร่างกายเล็กน้อย ขยับนิ้วมือนิ้วเท้า แล้วลืมตาขึ้นเบาๆช้าๆนะคะ จงพารอยยิ้มบางๆติดตัวไปด้วย เหมือนของขวัญจากจักรวาลที่ส่งมาบอกรักคุณ เธอไม่เคยอยู่คนเดียวเลยนะ ฉันรักเธอเสมอ และท้ายนี้ครูอยากจะบอกกับทุกคนนะคะว่า เมื่อเราได้ปลดปล่อยความเจ็บปวด และเติมเต็มพลังแห่งรักแท้ในหัวใจเราแล้วนะคะ นี่คือก้าวแรกของการเปลี่ยนแปลงภายในที่ลึกซึ้ง เพราะเมื่อหัวใจของเราสว่างขึ้น ร่างแสงหรือว่า light body ของเราก็จะเริ่มตื่นขึ้นเช่นกัน เพราะฉะนั้นหากท่านใดที่ต้องการพัฒนาต่อไปอีกขั้นนะคะ ไปในสู่ขั้นสูงนะคะ คอร์ส Light Body Activation นะคะ เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการปลุกพลังร่างแสงหรือว่าปลุกพลัง Light Body นะคะ เพื่อให้เข้าถึงพลังสูงสุดของเรา เพื่อเชื่อมต่อกับพลังจักรวาล และสามารถใช้พลังแห่งแสงนะคะ ในการ Healing หรือว่าเยียวยารักษาตัวเราเองและผู้อื่นตลอดจนใช้ Manifest หรือเสกสร้างชีวิตที่ปรารถนาต่อไปนะคะ คอร์สนี้จะเหมาะมากเลยนะคะสำหรับคนที่ต้องการพัฒนากายแสงต่อไปนะคะ และนอกจากนั้นค่ะ คอร์สปลดบล็อกนะคะ ก็เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการปลดปล่อยอัตตาหรือว่าพลังงานที่ติดค้างนะคะ เพื่อข้ามขีดจำกัดเดิมๆและก้าวข้ามบล็อกทางจิตใจ จิตใต้สำนึก และพลังงานลบต่างๆ เพื่อให้ได้ใช้ชีวิตอย่างเต็มศักยภาพต่อไปนะคะ หรือว่าเพื่อให้เราสามารถกลับมาเชื่อมต่อกับตัวตน higher self ได้อย่างไหลลื่นนะคะ ไร้ซึ่งอัตตาต่อไปนะคะ ก้าวสู่มิติที่ 5 ต่อไปนั่นเองนะคะ และทุกคนสามารถดูรายละเอียดใต้คลิปได้เลยนะคะ แล้วทักมาปรึกษาพูดคุย หรือว่าขอรายละเอียดเพิ่มเติมจากครูได้อีกต่อไปนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ครูขอขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ